ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ เริ่มแล้วขณะนี้ สิบเอ็ดนาฬิกา เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดรับมือวันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ แอดมินขอกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ในวันจันทร์ที่ เจ็ด มีนาคม โดยในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดในวันนี้ โดยจะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของลูกเห็บตกบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงบริเวณภาคกลาง ส่วนพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวัง พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากที่สุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ ทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เนื่องจากนะครับในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคเหนือจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงฟ้าผ่า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อน จากหย่อมความกดอากาศต่ำ จากความร้อนที่ปกคลุมเดิมสะสมอยู่แล้วนะครับ จึงทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายที่จะก่อให้เกิด ต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย ส่วนลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมเกาะบอร์เนียว ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบางพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ